โอ้ my god มาแล้ววันนี้ฉันจะมาสุ่มตู้กาซา นาเวีย ไม่ใช่ <laughs> ตู้เหลือ0 นาที ก็คือตอนนี้คือเท่าไหร่ตอนนี้5:18นะคะแต่ตู้นาเวียยังอยู่เพราะว่าเปิดทิ้งไว้ โอ้ยค้างค้าง มา วันนี้เราจะมาเปิดไอ้ตู้ Emilie มาแล้ว เราเปิดเลย2โลก่อนเอาให้มันเป็น40เพราะว่าตอนนี้มัน38ถ้ามันทองเลยมันก็จะช่ำอยู่40ทองเลย ไม่ออก โอเค นะคะ10โล ครั้งที่1เป็น50ม่วง นะคะ โอ้โห ครูเทพ
เปิ้ลสัก
อีกร้อย
เอาแล้วตอนนี้เปิดไปแล้วเท่าไหร่50ต่อไป60โอ้โห
เออ
อีบ้า โอ้โห
เออมีตัวเล่นของมันเออ
ช้ำๆไป
เฮ้ยได้โลสนัน โอ้ยเดี๋ยวได้เปิดตู้อันนี้ต่อแน่เลยตู้ถาวรจะทองแล้วเหมือนกัน ต่อไป70โอ้โห แก70ไม่ออกอ่ะเท่าไหร่61 62 63 64โอ้โห65 66 67 68 69 70อ่ะโอเคออกเสียงหลิงตัวเดียวไป71ถึง80ไป มาแล้ว71 72 73อะไรเนี่ย74 75 76 77
เปิ้ลเลย
ใช่ไหม1 2 3เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่
เราแบบนี้เปิดตัววุฒต่อหรือไหม
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เอาละจะรอ mualani แล้วค่ะรอ mualani รอคีนิตรอแพทหน้าละ7นะคะ ไปเปิดตู้ถาวร10 โลกันจ้า ก็จะเป็น76ไปเลย
ปามิดา
โอ้โห อีบ้า โอ้โห อีบ้ากว่า <laughs> เฮ้ย7
ตรงนี้
เท่าไหร่ 76แล้วนะ
แล้วครับ
ไม่ยอมวะ
อีกสักลูก
76 77คือ
ปิดหรือเปล่า
นะคะ ฉันจดมาขนาดนี้ ถ้านับผิดก็ตลกอยู่ มาอับตัวละครค่ะ มาจ้ะ เรามาเปิด ตู้ ถาวรของเรา เท่าไหร่นะ 78เฮ้ย อะไรเนี่ย 79มาแล้ว มาแล้ว
I pulled a chi
อามิดาชีชี
มีผู้อาชีชี
chi.
นะคะ
Inferior. Off we go! Eternity is in my hands!
Shut your mouth.
Let's light it up!
Fuck you. You are ugly.
Euthymia crumbles before me.
เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างจ้าทุกคน <laughs> ก็สรุปแล้วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชินกับตัวละครเท่าไหร่เนาะก็ดีวันนะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าเล่นไม่พอเล่นแบบว่ายังเอออยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะทุกคน ก็
Many ladies in the court of Fontaine like to spray their perfume onto a delicate lace fan.
โอเค <laughs> นะคะ ก็คือเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยอุ้ย เด็ดหลุด โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ คลิปหน้าเนี่ยเป็นอะไรก็ รอชมกันด้วยนะจ๊ะ ก็แวะมาเปิด gacha ให้ทุกคนดูหายเหงาเรื่อง Genshin Impact เนาะกลับมาทำคลิปแวะทำ Genshin Impact ซะหน่อย เตรียมตัวรอเมืองไฟ natlan นั่นเอง Oh my god ก็คือเดี๋ยวจะดองโลไว้ก็เดี๋ยวถ้า patch ใหม่มาเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาเปิด gacha ให้ทุกคนดูกันนะ ก็เดี๋ยวไปแล้วนะจ๊ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย